รรมราชครับ พวงมาลัยดอกมะลิที่แขวนขายอยู่ที่ริมถนนสายนครศรีธรรมราชอำเภอหัวไทรเป็นพวงมาลัยดอกมะลิที่ร้อยเอง ปลูกเอง ขายเองนะครับ โดยคุณป้าจุเตี้ยงแก้วแล ชาวบ้านดอนตรอตำบลดอนตรอนะครับ คุณป้าจุเตี้ยงร้อยพวงมาลัยขายหน้าบ้านนะครับ ขายพวงละ ยี่สิบ บาท ขายทุกวันนะครับ ได้วันละ สี่ร้อย บาทครับ ถ้าช่วงเทศกาลวันพระเนี่ยขายได้ หนึ่งถึง สองพัน บาทนะครับ เห็นท่าทางการร้อยมาลัยที่คล่องแคล่วของคุณป้าแล้ว เชื่อไหมครับว่าคุณป้าเนี่ยเพิ่งหัดมาเมื่อ สอง ปีก่อนนี่เอง ตอนโควิดระบาดนะครับ ตกงานจากอาชีพแม่บ้านที่อำเภอเบตงจึงต้องกลับบ้านเกิด พอกลับมาแล้วไม่ทราบว่าจะทำอะไรดี เห็นคนแถวบ้านร้อยพวงมาลัยขายจึงทำบ้างครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ซื้อกิ่งพันธุ์มะลิมาปลูกหน้าบ้านด้วย บนเนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวาครับ ตอนนี้เนี่ยมีต้นมะลิ ห้าร้อย ต้นครับ ป้าจุเตี้ยงก็บอกว่าต้นมะลิเนี่ยปลูกง่าย แค่ห้าเดือนก็ออกดอกแล้ว และมีดอกให้เก็บเนี่ยขายได้ทั้งปีครับ
รอยเองทั้งวันทั้งคืนไม่ได้รับแต่นอนข้าวปลาไม่ได้กินพัวว่าตายมึงเด็กตรงกลางที่ผ่านมานี่ปลาเกือบตายแต่ว่าไม่ตายหลงตายเลยไปก่อนอยู่ตั้งตีนานจะจางก็โรยตึงอับหนังแข้งอ่ะตึงตอนแต่ค่ายค่ายค่าย
ถึงจะเป็นครอบครัวเดียว
มีความสุขมีความสุขว่าที่ตะมาน
ดอกมะลิก็ต้องทำให้เป็นต้องทำให้ได้
ได้ทำงานเหมาะกับวัยในปริมาณไม่เกินกำลังเป็นความสุขครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่ สวัสดีครับ